เป็นประสบการณ์ ราคาแพงมากค่ะแขนขาอ่อนแรงเลย โอ้ carefully โอ้ ตอนนี้ต้องใช้ความ ระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ เราต้องจูงมือกันนะคะ ผิดทางค่ะ เกือบลื่นถลาย ลงจากเขานะคะ
No, this is
โอเค No, if the go this way we can
But he's
hold hold the tree. เดี๋ยวเราต้องขึ้นให้ได้ก่อนคุณผู้ชายนะคะ จะได้ช่วยเขาได้ You can wait me นะ I will help you.
You come here?
Yes, I will help you.
Yeah.
This way is easy. Here, here, come here. Come here, please. Here. That way very deep.
Where?
Yeah. Here, you come here. Hold my hand.
It's also deep.
You hold my hand.
It's deep.
No.
Danke.
ต้องหาคนมาช่วย Help me please.
Yes.
Oh, danke, danke.
Bitte, bitte.
โอ้
So.
ดูสิคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
Nein.
คุณนั่นแหละ โอ้ดูสิคะ เมื่อกี้ว่าแต่ฝรั่งนะคะ ตอนนี้ เราก็เหมือนกันค่ะ โอเค แค่นี้แหละ
But there's no sign.
หัวเราะเขาไอ้หนาวเป็นเองค่ะ ต้องค่อยๆลงนะคะ ดูทางสิคะ ลาดชันมากเลยค่ะ
We came from there, gell?
ทางลงตรงนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ GPS บอกให้เรามาทางนี้ จะไปทางไหนดีหนอ
The red one, we have to go the red one.
อ๋อ ก็คือเราจะปีนขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยตรงเนี้ย
The longer we wait, it will get darker. When it gets dark, I cannot.
Careful. Yes. Yeah, then you raise your leg the right side up. กำลังข้าม <laughs> ต้นไม้ที่ล้มขนาดใหญ่ <laughs> เราต้องช่วยกันสองคนตายาย
You want my hand?
<laughs> ระวังนะลื่น
You want my hand? I can.
โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย
My hand?
ขายัง
You want?
ขายังสั่นดิกๆเลยอ่ะ
You can go? Or
Yes yes
Moment, I can go now.
โอเค เมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ยังไม่หายสั่นเลย ไปเจอขอนไม้แล้วมันผุ แล้วจับไม่ได้
Oh. Can. So.
เดี๋ยวหายใจก่อน เหนื่อยมาก เมื่อกี้เกือบตกเขาอะค่ะ หายใจไม่เต็มท้องเลย ดีนะคะ มีผู้ชายเขามาช่วยเราทั้งสองคน ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วค่ะ